โอเคขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่ผมเกจิโซราวันนี้ก็อยู่ หรือเรียกชื่อว่า KJSR นั่นเอง วันนี้ผมก็จะมาเล่น Ratio for ป้าภาค2กันนั่นเองนะเดี๋ยวขอเก็บผักแป๊บหนึ่ง <laughs> นะมันต้องเก็บผักก่อน คือปลูกไว้นานแล้วแหละ นะ เกี่ยว อันนี้ก็เป็นเหมือนจะอีเวนต์หรือเปล่ามันคืออะไรไม่รู้แต่มันมีพลุให้ด้วย ซึ่งผมก็ซื้อมาจุดเล่นแล้วนะอันนี้ ก็ใช้เงิน500ในการซื้อมา จืด เฮ้ยของใหม่เหรอ น่าสนใจ แต่ตอนนี้ป้าหนาวอยู่ เดี๋ยวซื้อ อันนี้มาก่อน ซื้อโกโก้ร้อนไป มาเอาไปกิน ฮึดอร่อย นี่มีฮอทดอกด้วยหมาร้อนอะหมาร้อนไปกิน เฮ้ยใช้ได้เนี่ยหมาร้อน หมาร้อนใช้ได้อยู่วะเนี่ย โอ้91แล้วเหรอไปเก็บอะไรเยอะแยะวะเนี่ยกู แต่ผมว่าผมต้องทำเค้กเพื่อแบบกักตุนเค้กไว้ก่อนละ Milk egg sugar แล้วก็ใช้ flour แป้งนี่เรามีน้อยเนี่ย Milk egg sugar low cook โอเค ดูว่าผมซื้อเลยบ้าง ไหน ซื้ออะไรดี ก็ซื้อไปแล้ว ซื้ออะไรดีอะ โอ้โหแต่ละอันแบบ แพงๆทั้งนั้น หนักสุดเลยเนี่ยไอ้25 billion นี่มันคืออะไรเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวผมต้องไปเอา artifact อีกรอบหนึ่งนะ อ้าวลืมเก็บค่าเช่า โอ้ ผมอยากรู้ว่ามันให้ค่าเช่าเราเพิ่มได้หรือเปล่า เราก็จะคูณ5 cash ไป ถามก่อนว่ามัน max เท่าไหร่ก็ยัง max เท่าเดิมโอเคมันไม่เพิ่มอะไร โอเคเราทำเค้กไว้แล้วเพราะป้าไม่ต้องการอยู่แล้ว แล้วก็ทำต่อฮะโอเค แล้วก็ขาย sugar โอเค แล้วก็ ใส่ไปเลยนะแล้วเราก็ทำเค้กกักตุนไว้ <laughs> ทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากนี่ก็มาเลี้ยงฟอปป้าให้ดูเฉยๆเนี่ย นั่นแหละนะ รอเค้กเสร็จแป๊บนึง ถ้ามันมี skin ฟรีให้มันจะเป็นอะไรดีมากเลยแบบเดินหา skin ฟอปป้าอะไรเงี้ยโคตรเฟี้ยวอะ <coughs> เสร็จสักทีเสร็จสักทีเสร็จสักที เสร็จสิ เสร็จ แค่ทำเค้กโง่ๆทำไมทำนานจังเลย เก็บเอาไว้ โอเคแล้วเราก็ เดินหาของดีกว่า ชีวิต เก็บเมล็ดพันธุ์และเอามาปลูก จืด เกมปลูกผัก เกมมิ่ง ได้เวลาปลูกผักแล้ว ใช่ผมจะปลูกผัก ตอนนี้คือแบบ ผมขาดทุน การแบบ ไอ้นี่อย่างมากเลยอะครับท่านผู้ชม ผมแบบ ผมขาดทุนการทำเสื้อผ้าอย่างแรง ซึ่งผมกำลัง เข้าไปในแมปขายรูปเพื่อที่กำลังจะแบบเสริมรายได้หา Robux ในแบบนั้นนะ ส่วนในของเติมเนี่ยเพื่อนเติมให้แล้วมันก็ไม่เติมผมแล้วนะ ผม sad มากเลย ใช่ sad มาก ได้โปรด พวกคุณสามารถ ซื้อรูปภาพของผมในแบบซื้อรูปได้ ในราคาเพียงแค่ ไม่กี่ Robux 7 Robux เท่านั้น 10 Robux ก็มีแล้วแต่มึง แล้วแต่อยากซื้อหรือไม่อยากซื้อ ต้องโดบเพิ่มไหมไม่ต้องหรอกมั้ง อาจจะไม่ต้องโดบเพิ่มนะผมว่า ฟอบบ้าเนี่ย ก็ยังเป็นคูณ5 cash อยู่ไง แล้วก็ทำเค้กต่อไป เลย ดึง sugar ออกมา egg ออกมา milk ออกมา แล้วก็เอาแป้งออกมาโอเค แล้วเราก็เก็บค่าเช่า โอเค ใส่ egg sugar egg milk egg sugar egg milk egg sugar egg milk อะไรอ่ะ <coughs> ออกไปเยอะอยู่เนี่ย โอเค แล้วเราก็จะแบบ นะ จะซื้อแฮกเกอร์ดีมุยหรือซื้อไอ้ไร้ค่าดีซื้อแฮกเกอร์แล้วกัน อ้าว กูคิดผิดว่ะ กูคิดผิดแบบคิดผิดที่อ่ะ แทนที่กูจะซื้อไอ้ฟอปแป้อะไรสักอย่างหนึ่งมาเนี่ยอันนี้เนี่ยเดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆเลย เนี่ย ดูดิ ช่างมันเถอะไม่เป็นไร ซื้อมาแล้ว มันอยู่ไหนอ่ะมันอยู่ตรงไหนก่อน วืดกระโดดขึ้นไปก่อนไอ้แฮกเกอร์ อ๋อมีตัวที่ทำงานอยู่นี่เยอะอยู่เนี่ย อันนี้น่าจะแฮกเกอร์มั้ง ส่วนอันนี้น่าจะเกียวโกโกะที่ผมซื้อมา คือผมได้มาแล้วนะเว้ยแต่ไม่รู้มันทำอะไรได้อะ คือรู้เลยว่าทำอะไรได้แต่มันใช้ยังไงก่อน นั่นดิ เอาว่าเค้กน่าจะทำเสร็จแล้ว ไม่นะมันเป็นคูณ3 cash ผมยอมไม่ได้ เอาไปกินเลยนะฟอปป้า โอเคสุดยอด อ๋อเหรอ เฮ้ยเอาเห็ดเต็มเลย เก็บเห็ดเกมมิ่ง ได้เวลาดองเห็ดละท่านผู้ชม ผมกำลังแบบดองเห็ดอยู่เนี่ย นั่นเลย เสียงคือผมแบบ ง่วง จะ3 ทุ่มอยู่แล้วเนี่ย แต่พรุ่งนี้ก็จะไปโรงเรียนนะ mushroom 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 เดี๋ยวผมเก็บ mushroom แป๊บหนึ่ง ผมอยากไป backroom อีกซึ่งผมไม่มีกุญแจแล้วผมใช้กุญแจหมดไปแล้ว ซึ่งน้ำ water ผมก็เอามาเพิ่มพลังชีวิตให้ฟอปปี้เอาไปแล้ว ยังไม่ต้องให้ใช้หรอกนะเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวชี้เก็บไว้ แล้วก็ save save กด save รัวๆไป นั่นแหละ เสียงกูเพลียมากเลย ทุกคนว่าเสียงผมเพลียไหมมันเพลียเกินไปแล้วเนี่ยผมว่า <coughs> ทุกคนว่าอันไหน drop เยอะสุดผมว่าไอ้25 billion เนี่ย คูณ32เลยเว้ย คูณเลยนะเว้ย อ้าวหนาวอีกแล้ว แล้วกูก็ต้องไปซื้อช็อกโกแลตร้อนให้มึงเนี่ยเหรอ กูเพลีย ไอ้ฤดูต่อไปนี่มันฤดูอะไรอ่ะท่านผู้ชม อยากรู้อ่ะฤดูใบไม้ร่วงอ่ะฤดูอะไร เนี่ยกูรวยแล้วเนี่ยกูรวยแล้ว เอา เริ่มลดแล้วไง แป๊บนึง ผมว่าน่าจะได้ใช้ละอีกไม่นานในกัญชาเนี่ย <laughs> โอเคไปนอนแล้วสบายใจได้ แล้วก็เช้าใช่ไหม นอนไปได้แล้วก็เช้าแล้วก็ต้องตื่นนอนมาเดินเล่นใช่ไหมฟอปป้า ฟอปป้ามี2ชีวิตไปทำทีแค่ไหนให้มึงตายเนี่ยฟอปป้า เอ้ยช่างมันเถอะไม่เป็นไรหรอก นะ ไปดูข้างบนกันดีกว่าสปุชูจังชา โอเอ็งชีชวา เย้แล้วก็เก็บค่าเช่าทันที โอ้ milkman มาส่งนมด้วย มึงจะทำให้ตู้เซฟของคุณเต็มไวขึ้นนะดิ ไม่ว่า โอเค แล้วก็จะเก็บไป เก็บไป เก็บไป ผมว่า งั้นก็ คลิปนี้น่าจะพอก่อน งั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอไปไว้ที่นี้สุดครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ กดไลค์แล้วมาซื้อรูปซะ ฉันจะได้มีตังค์ไปทำเสื้อขาย เพิ่มรายได้ กูจนไม่มีอะไรจะแดกแล้วเข้าใจยัง เออ